ครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผมนะครับนิกกี้เกมซีซึ่งเคยก็จะมาเล่น The Survival Game กันอีกครั้งนะครับก็ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ SG 48นะครับก็กำลังจะเริ่มแล้ว โอเค go เฮ้ย โอ้โหมึงให้แค่นี้อย่าให้เลยดีกว่า โกยนะครับอย่างนี้ ไอ้ห่าให้อะไรมาไม่รู้ แบบนี้ครับแบบนี้กล่องเยอะมากครับจำได้อยู่ ยังไงกล่อง ไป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 รีบไปเลย รีบไปเลย ถูกฆ่าแน่นอน แต่ขนาดนี้ถูกฆ่าแน่นอน ขนาดนี้ไม่ถูกฆ่าแน่นอน เฮ้ยถูกฆ่าแน่นอน เฮ้ย โอ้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  เฮ้ยไม่จ้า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 โอ้ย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  โอ้ยกลัวแล้วค่ะ กลัวแล้วค่ะ โอ้ยเฮียเอ๋ยเกือบตายหาไหม อ้าว ซ่าซ่า เจอคนซ่าครับ ซ่าเหรอซ่าเหรอซ่าเหรอ เนี่ยซ่า ซ่า อู้ต้องการเค้กครับต้องการเค้ก บอกเลย ตายอย่างเดียว รอบนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะได้เลย อุ้ยเค้กตรงนี้เค้กตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ โอ้ god damn it โอ้จะไปละกี่คิว2คิวใช่ไหม3คิวครับรอบนี้ โอ้โหของจะเต็มตัวเลยขนาดนั้นครับ โอเค โอเค พร้อมไฟครับ แต่เริ่มไม่เต็มยังไม่พร้อมเท่าไหร่ อุ้ย ไอเฮีย โอเคเราเปิดไปแล้วใช่ไหม ตรงนี้ แบบนี้กล่องเยอะครับบอกเลย โอ้โห มีใครมาโพแล้วทิ้งของไว้เท่านี้ บอกหน่อยได้ไหม เขาไม่เก็บของด้วยเขาแบบเก่งกล้าครับอาคมเก่งกล้า ไม่เก็บของ พวกนี้เขามีแบบอาคมเก่งกล้าครับ โอ้โห มาหลังอย่างนี้หลบสิครับ ใช่ รอหาว่าแซงเหรอ เฮ้ยลืมแล้ว โอ้ควัน เรียบร้อย GG งาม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  โอ้ตรงนั้นมีมนุษย์ครับ เราหาเป็นหลบมันดีกว่าครับ มันมีเสื้อเหล็กด้วย เดี๋ยวขอเก็บของก่อน มันมาทันปะวะ โอเค ปรากฏว่ามันมาทันนะครับ Come on เนี่ย ขอเสื้อเหล็กนายหน่อย ขึ้นมาบงบกดีขึ้นมาบงบก นะไม่ขึ้นหรอ ไม่ขึ้นไม่หรอ อยากจมน้ำตายก็เชิญครับ ไม่ห้ามหรอก ฮูบ อยากให้ไปหาใช่ไหม อุ้ย มันขับใส่ไล่ตรงมาเลย เหลือกี่คนเนี่ย5 คน กล่อง refill ด้วยไอแซด โอ้โห มันสแกร์ combo มาเลย นี่ จุดบงบกกูไม่แพ้เว้ย จะแพ้ก็แต่อยู่ในน้ำไม่แหละ เดี๋ยวเพิ่งไปตรงกลางครับแล้วขอ regen เลือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปที่เข้า trigger เขานะครับถุย มาสแวนการ์ดเลย โอเค แบบนี้กล่องโคตรเยอะเลยก็ชอบ บอกเลยก็ชอบ เสื้อเหล็ก บอกแล้วไม่ไปกลางก็มี ตอนนี้พร้อมไปกลางแล้วครับ ไปเลยครับ ตรงกลางน่าจะมีคนไปครับเพราะแบบมันมีกล่องเยอะสุดแล้ว ชุบอะชุบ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  เฮ้ยไอ เฮ้ยอย่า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  อย่าเพิ่งทักมาเว้ย ทักทีมกูตายตลอด เอ้าไม่มีคนมาจริงเหรอตรงกลางเนี่ย เฮ้ยมันเป็นจุดที่ต้องมีคนด้วย แล้วก็อยู่3คนในเซิร์ฟเนี่ยโอเค go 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 จะส่งมาทำไมเฮ้ยยังไงชื่อคน Let's kill guy come on baby come on baby come on baby แล้วเธอก็หนีไป ไม่สนใจใยดีผู้บทผู้นี้เลย คือผมเก็บเพชรมาทำไมวะใช้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยงานนี้ที่จ้าน้องแซว อึบอึบ ไปไวมาก อ๋อ God damn it บอกเลยขี้เกียจตาม จะตายตรงนี้หรือจะไปตายเดธแมปครับน้องสาว เฮ้ยมันหนีอย่างเดียวเลยเว้ย เฮ้ยกาย แกหนีสิจ้าเบเบ้ เฮ้ย เหมือนเขารู้ว่าผมตามเลย เขากลัวสู้ผมไม่ได้หรือว่าอะไร เฮ้ยหนีอย่างเดียวเลย ไอ้แซด อยากเข้าเดธแมปหรือไงให้มันจบๆไปเลยน้องแสว มันจบที่นี่แหละ จะไปกินสาวพี่ขี้เกียจตามนะ โอเค บอกเลยขี้เกียจตามมากเลย มันจะวิ่งหนีหาพระแสงมันเหรอ วิ่งไปมันจะช่วยอะไร โอ้ยอีแซด ขี้เกียจตามนะเฮ้ย บอกเลยว่าขี้เกียจตามนะเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ จะตามทันแล้ว คือโอ้ยโอ้ย เออ อชอ อชอ อะไรไม่เหลือคนแล้วจะหนีไปไหน เออ แปลกคนเว้ย ก็มันไม่เหลือคนแล้วจะโดดลงไปทำไม นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นในครั้งนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่กด like and subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเย่ บ๊ายบาย